<laughs> เวรกรรมเลยเนาะ <laughs> แห่งแต่พระเฮาเฮ็ดหยังก็ผิดเบิดเดี๋ยวนี้นะ <laughs> เห็นว่าวังเมื่อวานก่อนหลวงพ่อ อัน <coughs> พระไปวิ่งอันนั้น ไปวิ่งอิหยังงานในหลวงน่ะนะ อันเพิ่นก็คงจะย่างแหละ แต่ว่า <laughs> อันนั้นเขาโจมตีอยู่นั่นน่ะ
ก็สร้างให้เขา เขาก็ว่าเขาอีก
โอ้ย อีหลีแหละหลวงพ่อ
สร้างแล้วก็ผิดอีก
บ่เฮ็ดตามเพิ่นเด้
ตามเพิ่น
แม่น
พวกปากดี
<laughs> เออ ปากดี อันเผยแผ่ธรรมะ เว้าธรรมะมันก็บ่ฟัง
บ่ฮู้
มันบ่ฟัง อัน
ฟังหยัง
ครับ แต่ทีนี้เวลาอันพระอันเสียหน่อยนึงเนี่ย โอ้ย ว่า ยังว่า เออ เพิ่นมักจังซั่นน่ะ แต่ว่าอันพระเทศน์พระหยังเพิ่นบ่มาเบิ่งเด้ เออ บ่ย่องบ่หยังดอก บ่มาเบิ่งเลย <laughs> อัน พอมันมีพระแบบนั้นแล้วมัน โอ้ย ก็คนทั้งประเทศเนาะ มันก็มีคนดีคนบ่ดีอยู่ทุกวงการนั่นล่ะ พระเฮามันก็คือกันเว้ย พระดีก็หลาย พระบ่ดีก็มี นี่ครับ ตอนนี้หลวงพ่อท่านก็กำลังจุดธูปบูชาคุณพระรัตนตรัยอยู่ ณ ที่แห่งนี้นะ นั่นครับ รูปภาพที่เราเห็นตรงนั้นคือหลวงพ่อธีระครับ ผู้มาบุกเบิกที่แห่งนี้ครับ ท่านชื่อพระอาจารย์ธีระ มงคลคุณากร ธีระวังโสนะฮะ แต่ก่อนพระองค์นี้นะครับที่ท่านได้มาบุกเบิกที่นี่ และเป็นที่โด่งดังมากเลยครับ เมื่อหลายปีก่อน ถึงกับออกข่าวช่อง 7 เลยนะครับ ตรงเนี้ย สถานที่แห่งนี้นะ ครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่บริเวณปากทางลงไปยังสถานปฏิบัติธรรมถ้ำผาเจ็ดแล้วนะครับ พื้นที่แห่งนี้อยู่ที่บ้านทับทิมสยาม 07 นะครับ อยู่ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ จุดประสงค์ที่ผมมาในวันนี้ก็คือจะเพื่อมาตรวจพิสูจน์ สำรวจตรวจพิสูจน์ความเข้มขลังของสถานที่ถ้ำผาเจ็ดนี้ที่เคยโด่งดังในอดีตอีกครั้งนะครับ ครับ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ นี่ครับทางเข้า สถานที่แห่งนี้แต่ก่อนเคยโด่งดังมากเลยนะครับ เห็นว่ามีพระมีแม่ชีหลายรูปมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่จำนวนมากอยู่พอสมควรนะครับ วันนี้หลวงพ่อท่านก็เลยพามาพิสูจน์ดูอีกครั้ง แกเคยมาอยู่ที่นี่เมื่อหลายปีก่อน ประมาณ 6-7 ปีแล้วได้แล้วมั้งครับ นู่นครับ ทางไปทางนู้น เดี๋ยวเราเดินตามท่านไปเรื่อยๆ นะครับ แถบนี้เป็นป่ายางนะครับ แต่ข้างล่างนั่นนะอันมันจะเป็นป่าชุมชนนะฮะเป็นป่าชุมชนของบ้านทับทิมสยาม 07 ในทุกวันนี้ก็เห็นว่าเป็นสถานที่ร้างแล้วนะครับ ที่แห่งนี้เมื่อก่อนนั้น โอ้เห็นเขาว่าโด่งดังมากเลย วันนี้เราจะมาสำรวจตรวจพิสูจน์กัน ว่าความเข้มขลังของสถานที่แห่งนี้จะยังคงมีความขลังเหมือนดังแต่ก่อนหรือเปล่า ขอบอกก่อนนะครับว่าที่ผมมาในวันนี้ไม่ได้เพื่อมอมเมาหรืออะไรในสิ่งที่เป็นดราม่านะฮะ เป็นการมาเยี่ยมพิสูจน์ตามความเชื่อของบางกลุ่มบางคนนะฮะ นี่ครับ มันจะลงไปข้างล่างนี่นะฮะอันสถานที่ตรงที่ว่านี้สถานที่แห่งนี้ชื่อเป็น ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะ เขาเรียกกันว่าถ้ำผาจิตนะฮะ นี่ครับพระพุทธรูปอันทางเข้าไปครับ ครับ นี่ครับ บรรยากาศของพื้นที่แถบนี้ เป็นป่าอยู่นะ เป็นป่าชุมชนของบ้านทับทิมสยาม 07 เมื่อหลายปีก่อนที่สถานที่แห่งนี้นี่เขาโด่งดังกันมากเลยนะฮะ มีพระมีแม่ชีมาปฏิบัติธรรมกันอย่างครึกครื้นเลย แต่เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งมั้งครับ แต่ตอนนี้เห็นว่าเป็นสถานที่ร้างแล้วฮะ นี่ครับ สถานที่แห่งนี้ นี่ครับ เป็นป่าเลยครับ ยังเป็นป่าอยู่ ลงไปข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะ เป็นเขื่อนห้วยทาของอำเภอขุนหาญนั่นแหละอันนี้เราจะเดินไปที่ตรงนู้นเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเก่านะฮะ โอ้ นี่ครับ ต้นไทรใหญ่ ใหญ่มากเลยครับ ต้นไทรบรรยากาศก็ค่อนข้างเย็นอยู่เสียดายที่ตอนนี้มันไม่มีพระสงฆ์มาอยู่แล้วนะฮะ นี่ครับ นี่คือพระพุทธรูปหรืออันที่เขาได้ผูกผ้าสามสีเจ็ดสีเอาไว้สมัยแต่ก่อนนะฮะ นี่ฮะ โอ้ นี่ครับ มีชุดของเด็กน้อยด้วยนะ นี่ครับ อันนี้อยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ครับ เป็นต้นไทรใหญ่ นู่นนะต้นไทร นี่ครับ ต้นไทรใหญ่มากเลยครับ มีชุดไทยด้วยครับ แล้วก็มีรูปปั้นของปู่ย่า มีรูปไก่ มีชุดเด็กน้อยด้วยนะฮะ ครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ โอ้ ข้างบนนู้นมันจะเป็นผาครับ นี่ละมั้งครับที่เขาเป็นที่มาของถ้ำผาเจ็ด นี่ครับ น่าจะใกล้ถึงแล้วมั้งครับ นี่ มีแทงน้ำอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นป่า มีต้นมะพร้าวด้วยครับ ต้นมะพร้าว โอ้ นี่ต้นหมากมั้งครับนี่ ต้นหมากครับ โอ้ แสดงว่าหลายปี โอ้ ถึงแล้วครับนี่ นี่ครับ ถึงแล้ว ถ้ำผาเจ็ด โอ้ มีกุฏิร้างอยู่ตรงนี้ ถึงแล้วครับ ถ้ำผาเจ็ด โอ้ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเหมือนกันนะฮะ นี่ครับ บรรยากาศของที่นี่ มันจะเป็นผาอยู่ใต้ชะแง่นผานะฮะ ครับ ไม่เชิงเป็นถ้ำเท่าไหร่ แต่ว่าเขาชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเป็นถ้ำผาเจ็ด ที่ว่าถ้ำผาเจ็ดนี่ก็คงจะเป็นทับทิมสยาม 07 นี่แหละฮะ ตรงนี้ก็เป็นแคร่ เป็น นี่ครับบรรยากาศ โอ้ ดูเหมือนว่าจะมีจีวรของพระอยู่ที่นี่ด้วยนะฮะ แต่ไม่มีพระอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นสถานที่ร้าง อันนี้คงจะเป็นสบงพระเก่าที่เขามาธุดงค์ละมั้งครับเนี่ย ครับ แต่ไม่มีพระอยู่นะ แต่ดูข้าวของนี่ก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะ แต่ไม่เจอพระนะฮะ ไม่เจอ เจอแต่ที่นอนกับสบงเก่า อาจจะมีพระธุดงค์เคยมาพักอยู่ที่นี่ก็ได้นะฮะ เนี่ย ยังใหม่ๆเลยครับเนี่ย ส่วนตรงนู้นเป็นพระพุทธรูปครับ เดี๋ยวผมเข้าไปไหว้พระก่อนแล้วกัน นี่ครับ ตอนนี้หลวงพ่อท่านก็กำลังจุดธูปบูชา คุณพระรัตนตรัยอยู่ณที่แห่งนี้นะ นั่นครับ รูปภาพที่เราเห็นตรงนั้นคือหลวงพ่อธีระครับ ผู้มาบุกเบิกที่แห่งนี้ครับ ท่านชื่อพระอาจารย์ธีระ มงคลคุณากร ธีระ วังโสนะฮะ แต่ก่อนพระองค์นี้นะครับที่ท่านได้มาบุกเบิกที่นี่และเป็นที่โด่งดังมากเลยครับ เมื่อหลายปีก่อน ถึงกับออกข่าวช่อง 7เลยนะครับ ตรงนี้สถานที่แห่งนี้นะ แต่ตอนนี้ไม่มีพระมาอยู่แล้วครับ มีแต่ร่องรอยของ พระภิกษุที่เขามาธุดงค์แล้วก็อาจจะมาพักอยู่ที่นี่ประมาณ 2-3 คืน
งัดเนาะ โอ้ โมดิดีนะนี่ มาไปยุบไปยุบ
ได้หรือเปล่า
เรานอนเลย โอ้ย นั่นนี่
เออ จอดตลอดดีกว่าไม่ได้
เออ
พอจะไปไม่ลงครับ
ฮะ
เราลงไปก่อน แล้วก็กลับมา เข้ามา
บ่ อ๋อ เออ
พักหนึ่งครับ
เออ
นอนในบ้านนี่เลย
อากาศเย็นอยู่หลวงพ่อ
อากาศเย็นดี
แม่น
เย็นพอดี เย็นดีเลย
จังหวะ
อยากฮ้อนก็ก่อไฟขึ้นที่นี่
โอ้ย ปุ้นห้องน้ำก็มีเนาะ
นี่
ปุ้นห้องน้ำ มันใช้ได้อยู่บ่นั่นน่ะ ห้องน้ำ
ได้
โอ้
คนไม่เห็นมันใช้ได้เลย
ครับ ห้องน้ำ น้ำพร้อมเนาะอยู่นี่
น้ำก็ลงไปสุดพุ่นแหละ
ครับ น้ำที่ น้ำใช้น้ำกินนี่ก็พร้อมเลยแม่นบ่
เออ
สบายแล้วนี่
เออ น้ำกินเอามาจากวัดเฮาก็ได้ดอก
โอ้
มันก็ได้จับ
ตอนนี้เราก็ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปกันต่อ เดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะพาไปข้างล่าง ท่านเคยมาอยู่ที่นี่เมื่อหลายปีก่อนนะครับ
แต่ลูกตาล
6-7 ปีได้มั้ง เห็นแกว่า เพิ่งกลับมาเยี่ยมอีกครั้ง
เราก็เป็นซ่า
นี่ครับ พวกเครื่องครัวต่างๆ ยังอยู่ครบ นี่ครับ ยังอยู่ครบเลยครับ พวกเครื่องครัว พวก เตาอะไรก็มีครบทุกอย่างครับ ตรงนี้อยู่นี่ ถ้าพระธุดงค์มาก็มาพักได้เลยครับ มาก็ นี่ น้ำอะไรก็มีพร้อมหมดครับ น้ำกินน้ำใช้ ห้องน้ำก็มี โอ้
นอนจักคืนแล้วนอนหลายคืน
โอ้
เดี๋ยวเจ้ายัง
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินไปยังสถานที่ที่
ดับเทียนไว้แล้วบ่หั่น
ยังเหรอพ่อ
ว้ายเว้ย
บ่ ต้องดับบ่ ใส่ว่าจะมาอีก
ดับไว้ละ
บ่ เดี๋ยวผมไปดับให้ท่าน
มาอีกบ่ มาอีกบ่
อ้าว อันเห็นอันพี่ลมว่ามาอีก
มาอีกก็ต้องดับ
บ่ อันว่าไปเฮ็ดนั่นมาแล้วก็ไปนั่งเล่นอยู่หั่นจะข้าวเพิ่นว่า
มีหยังนั่นนะ
อ๋อ นี่ครับสถานที่ ตรงนี้เป็นต้นไทรใหญ่เลยครับนี่ โอ้โห ใหญ่มากเลยครับ เป็นต้นไทรใหญ่ นี่ครับ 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 ภาพตรงนี้ ถ้าใครยังจำได้ ตรงนี้เคยออกช่องเจ็ดสีนะฮะ ผมดูใน YouTube เห็นภาพนี้เลยครับ อันในช่องเจ็ดสีที่เขาเสนอข่าวเมื่อหลายปีก่อนครับ เนี่ยแหละครับ เป็นภาพนี้แหละ ตอนนั้นที่ผมดูใน YouTube เป็นภาพนี้เลย ยังอยู่ครับ นี่ยังอยู่ครบเลยครับ แต่ว่ามันก็ทรุดโทรมลงไปเยอะมากแล้ว ตรงนี้เป็นต้นไทรใหญ่ครับนี่ เดี๋ยวไปกันต่อครับ โอ้ ตรงนี้เป็นหินผาเลยครับนี่ เป็นชะแง่น เป็นหินตั้งอยู่เลยนะฮะนี่ บรรยากาศร่มรื่นมากครับ
ระวัง ระวังเด้อ
ถึงวันลงนะครับ
ระวังลงนะ
นี่ครับ ต้องลงไปตรงนี้ ถึงสถานที่ลงนะครับ ทางออกมันจะอยู่ฝั่งนู้นนะ อันนี้เราจะลงไปในป่าชุมชนตรงนี้ครับ โอ้ พื้นที่ชันลงไปเลยเว้ย
ไปหาที่ต้องถ่ายด้วยมอนเด้อ
ได้ครับหลวงพ่อ
ไปหามองเห็นมันก็ต้องถ่ายด้วย
ครับ ครับ
เดี๋ยวมันลงโซเชียลเลยเซ็ต
<laughs> เวรกรรมเลยเนาะ
กรรมเลย
<laughs> แห่งแต่พระเฮาเฮ็ดหยังก็ผิดเบิดเดี๋ยวนี้นะ <laughs> เห็นว่าวังเมื่อวานก่อนหลวงพ่อ อัน <coughs> พระไปวิ่งอันนั้น ไปวิ่งอิหยังงานในหลวงน่ะนะ อันเพิ่นก็คงจะย่างแหละ แต่ว่า <laughs> อันนั้นเขาโจมตีอยู่นั่นน่ะ ไปเดินนั่น เดินวิ่งบ้าง งานในหลวง ร.9 บ่ <laughs> แห่งแต่ซุมคือเฮาได้แว่นเลย <laughs> ถ้าว่าเที่ยวปงเที่ยวป่าจังซี่ใครอยู่ แต่ว่าอันนั้นน่ะ โอ้ย บ่ได้
ของดีอย่าไป ดีไม่ดีอย่าไปอวดเขา
<laughs> ดีอยู่แต่เฮาพอเด้อหลวงพ่อ บ่ต้องไปบอกผู้ใดดอก
พวกมันบ่คือไผดอก
<laughs>
มันหาแต่ว่าดีแต่มันนะ พระบ่ดี
แม่นเลย
พระดีสำนักว่าพระบ่ดี
นี่ครับ เลี้ยวไปทางนี้นะ
เฮ็ดให้นี่แหละ พวกผู้สร้าง พวกก็สร้าง เดี๋ยวมาสร้างเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญ เฮ็ดกุศล ว่าแล้วเอาพระมาสร้างก็เป็นเงินของชาวบ้าน
แม่น
ไปสร้างให้เขา เขาก็ว่าเขาอีก
โอ้ย อีหลีแหละหลวงพ่อ
สร้างแล้วก็ผิดอีก
บ่เฮ็ดตามเพิ่นเด้
ตามเพิ่น
แม่น
เวลาเพิ่นเฮ็ดหยังให้พระหยังมันสะดวกสบาย
<laughs>
มีหยังงานช่วยไปหามันสบาย
ว่าให้มาอยู่เองบ่อยู่เด้เนาะ <laughs> เพิ่นมีภาระเพิ่นว่า
พวกปากดี
<laughs> ปากดี
เป็นบางช่อง
แม่น
ช่องไหนดีดี ช่องไหนไม่ดีมันก็โจมตีไปนั่นแหละ
โอ้ย มันยังว่าล่ะ
มันมีหลายช่อง ช่องที่น่าตาช่องมันก็มี
แต่อันซุมอย่างเฮานี่มันมีช่องน้อย ช่องที่ว่านั่น โอ้ย ยากแฮงหลวงพ่อ
ยากแฮง
อันเผยแผ่ธรรมะ เว้าธรรมะมันก็บ่ฟัง
บ่ฮู้
มันบ่ฟัง อัน
ฟังหยัง
ครับ แต่ทีนี้เวลาอันพระอันเสียหน่อยหนึ่งเนี่ย โอ้ย ว่า ยังว่า เพิ่นมักจังซั่นน่ะ แต่ว่าอันพระเทศน์พระหยังเพิ่นบ่มาเบิ่งเด้ บ่ย่องบ่หยังดอก บ่มาเบิ่งเลย <laughs> อัน พอมันมีพระแบบนั้นแล้วมัน โอ้ย ก็คนทั้งประเทศเนาะ มันก็มีคนดีคนบ่ดีอยู่ทุกวงการนั่นล่ะ พระเฮามันก็คือกันเว้ย มันพระดีก็หลาย พระบ่ดีก็มี
พระคือกัน
แม่น
ไปนำกันหมด
แม่น
เสียปลาเน่าทั้งคอก
โอ้ย แม่นเลยหลวงพ่อ
เน่าหมด เหม็นหมด
แต่ส่วนหลายก็มีแต่พระดังๆ ล่ะ อันพระบ่ดังคือเฮานะ มันบ่ค่อยกล้าเฮ็ดจังซั่นดอก
โอ้ มันบ่แม่น
อันเพราะว่าส่วนหลายมันก็มีเงินมีปัจจัยหลาย บัดนี้มันก็เฮ็ดลวงนะหลวงพ่อ
เฮ็ดเอาเงิน
แม่น อัน แต่ว่าเขาก็เฮ็ดหยังบ่ได้ อันซุมใหญ่ๆ น่ะ
บ่
เงินถึงเด้ ซุมเฮานะ อัน โอ้ย นิดหน่อยก็โดนแล้ว แล้วก็ แต่เฮาก็บ่อยู่นำนะ อัน ถ้าว่าเฮ็ดอันผิดอันวินัยหน่อยหนึ่งก็สึกเลยล่ะ บ่น่าด้านอยู่ดอก <laughs> แต่ว่าอันซุมอันที่ว่าเขารวยๆ น่ะก็บ่ยอม <laughs> มันจับถืกจังใดก็บ่ยอมดอก ครับ ทีนี้เงินเขาหลายนำก็อยู่ได้ละ มันเป็นจังซั่น บัดนี้มันก็เลย อัน เวลาพระเล็กๆ น้อยๆ เฮาอันนั้นเพิ่นก็โจมตี แต่ว่าโจมตีได้มันก็ยังว่า เฮ้ย พระเฮา มันเป็นตามยุคนำนะ ยุคนี้มัน ใกล้แล้วมันบ่เนี่ย ใกล้ถึงแล้วมันบ่เนี่ย เอ๊ะ บ่องเฮามาบ่หันคือบ่ลงบ้านนี้ แม่นทางอยู่บ่เนี่ย แม่นบ่
แม่น
โอ้ โอ้ เนาะ เมื่อวานมาคือจังหกเลยอัน แต่ว่ามันยังว่าเนาะ มันมาอัน ไอตอนเมื่อวานน่ะมันหาทางบ่เจอ
เออ มานี่
นี่ถึงแล้วครับ สถานที่ที่ปฏิบัติธรรมที่หลวงพ่อแกเคยมาสมัยแต่ก่อน เป็นที่ที่อันแม่ชี แล้วก็พระหลายรูปเขามาปฏิบัติธรรมที่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดู ครับ เดี๋ยวผมย่างไปอันนี้ครับ แม่นบ่ บัดนี้แม่นบ่ นี่ครับ โอ้ รกหมดแล้วครับ นี่ฮะ บริเวณเนี้ย ที่แต่ก่อนแม่ชี แล้วก็พระ โอ้ หลายรูปเลยครับ เพราะว่าวันนี้หลวงพ่อท่านพามาดูอีกครั้งหนึ่ง รกหมดแล้วครับ เป็นป่าหมดแล้ว แกบอกว่าไม่ได้มาหลายปีแล้วครับ เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นลานหินนะ ลงไปข้างล่างนั้นมันจะเป็นคลอง นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ แถวนี้ นี่ครับ ก็เดี๋ยวอันคงต้องพอแค่นี้ก่อนนะฮะ คงต้องเดินทางไปที่ตรงถ้ำผาเจ็ดอีกครั้งอ่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ดับเทียน <laughs> ต้องกลับไปที่นั่นอีกที แค่นี้ก่อนนะครับ